สำนักงานเกษตรจังหวัดสมุทรสาคร ดูแลรับผิดชอบสำนักงานเกษตรอำเภอทั้งสามอำเภอ ได้แก่ สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองสมุทรสาคร สำนักงานเกษตรอำเภอกระทุ่มแบน และสำนักงานเกษตรอำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาครมีพื้นที่ทั้งหมด ห้าแสนสี่หมื่นห้าพันสองร้อยสิบหก ไร่ เป็นพื้นที่การเกษตรจำนวน หนึ่งแสนสี่พันเก้าร้อยสามสิบหก ไร่ มีพืชเศรษฐกิจที่สำคัญสองอันดับแรกได้แก่ มะพร้าวและนาเกลือ ในการทำงานของสำนักงานเกษตรจังหวัดสมุทรสาคร มีการบูรณาการทำงานร่วมกันของบุคลากร ภายใต้สังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายภายในจังหวัด โดยมีการขับเคลื่อน บี ซี จี โมเดล สู่เกษตรมูลค่าสูง ที่เน้นคน พื้นที่ สินค้า นำไปสู่การพัฒนาและส่งเสริมเกษตรกรให้ผลิตสินค้ามีคุณภาพ และสร้างความยั่งยืนในภาคการเกษตร พร้อมกับการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไป สำนักงานเกษตรจังหวัดสมุทรสาคร มีการดำเนินงานส่งเสริมการผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัยที่มีคุณภาพและได้มาตรฐาน มะพร้าวน้ำหอมเป็นพืชเศรษฐกิจหลักของจังหวัดสมุทรสาคร เกษตรกรและกลุ่มแปลงใหญ่ที่ผ่านการรับรองมาตรฐานการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดี สามารถขอรับรองเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือ จี ไอ ในนามของมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้ว สามารถต่อยอดพัฒนาเป็นสินค้าเกษตรตามอัตลักษณ์พื้นถิ่น และการท่องเที่ยวเชิงเกษตร การอนุรักษ์และสืบสานภูมิปัญญาชาวนาเกลือ ผ่านประเพณีแรกนาเกลือ เป็นการประกอบพิธีกรรม การเริ่มทำนาเกลือในฤดูกาลใหม่ ที่จัดขึ้นก่อนเริ่มทำนาเกลือในช่วงเดือนพฤศจิกายน หรือช่วงหลังออกพรรษา ถือเป็นสิริมงคลสู่ผลผลิตที่สมบูรณ์ ต่อยอดด้วยมาตรฐานและคุณภาพตามการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดี ตลอดจนการพัฒนาผลิตภัณฑ์และเป็นแหล่งเรียนรู้การทำนาเกลือ นอกจากนี้ สำนักงานเกษตรจังหวัดสมุทรสาคร ได้มีการส่งเสริมและพัฒนาเจ้าหน้าที่ทั้งในระดับจังหวัดและระดับอำเภอ ลงพื้นที่เรียนรู้ร่วมกันกับเกษตรกร เพื่อสร้างความคุ้นเคย ต่อยอดองค์ความรู้ มองเห็นถึงปัญหา เชื่อมโยงเครือข่าย ผ่านศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพสินค้าเกษตร ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน เกษตรกรต้นแบบ กลุ่มแปลงใหญ่ แม่บ้านเกษตรกร กลุ่มวิสาหกิจชุมชน Young Smart Farmer และ Smart Farmer และร่วมกันบูรณาการกับหน่วยงานภาคีเครือข่าย ก่อให้เกิดความเข้มแข็งในภาคการเกษตรของจังหวัดสมุทรสาคร